เยอะมีมาตรการอะไรบ้าง
ครับ
ที่จะช่วยเหลือเขา
ครับ อันดับแรกเลยจริงๆเนี่ย ถ้าเป็นบัตรเครดิตที่ออกโดยสถาบันการเงินนะครับเขาก็ทำการปรับโครงสร้างหนี้กันนะครับ แต่ที่แบงก์ชาติทำไปก็คือเรื่องของการ ลดเพดาน อัตราดอกเบี้ยบัตรเครดิตนะครับจากเดิมที่สูงสุดไม่เกิน 18เนี่ย ให้เหลือ 16 อันนั้นอันดับแรกนะครับอันดับที่2ก็คือเวลาถ้าเกิดมีปัญหาของบัตรเครดิตต่างๆเนี่ยถ้าเป็นสถาบันการเงิน เป็นนอนแบงค์ที่อยู่ภายใต้การกำกับของแบงก์ชาติเนี่ยก็ไปปรับโครงสร้างหนี้กัน นะครับไปเจรจาว่าเราจะผ่อนชำระได้แค่ไหนนะครับเรามีการนอกจากเรื่องของลดเพดานอัตราดอกเบี้ย ของบัตรเครดิตแล้วเนี่ยในช่วงต้นๆเนี่ยจะมีเรื่องของการลด ขั้นต่ำ ที่จะชำระ เดิมทีบอก 10% ไม่ต่ำกว่า 10% ก็เหลือ 5 เหลือ 8 อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นคือส่วนหนึ่งและอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือโดยลักษณะของบัตรเครดิตเนี่ยเราจะเป็นหนี้ในหลายใบ นะครับก็ไปทำการปรับโครงสร้างหนี้กับทุกๆใบผ่านคลินิกแก้หนี้ นะครับอันนั้นก็คิดว่าเป็นช่องทางหลักๆหรือก็อย่างที่ว่านะฮะก็ไปเจรจากับเจ้าของบัตรนั้นเลยนะครับอันนี้ก็เป็นทั้งหลากหลายลักษณะนะครับ
มีแนวทาง ช่วยยังไงบ้างแนวทางในการกรณีที่ผิดชำระหนี้
ผิดนัดชำระหนี้เนี่ยก็ ล่าสุดที่อย่างที่เรียนไปนะครับ การ คำนวณอัตราดอกเบี้ยผิดนัดชำระหนี้ต่อไปก็จะต้องไม่เกินเท่าไหร่มีอัตราที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของฐานการคิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะคิดว่าน่าจะเป็นธรรมมากขึ้นนะครับโดยคำนึงถึงความ เหมาะสมขณะเดียวกันดูความสามารถในการชำระของ ลูกหนี้ด้วยนะครับ
ท่านครับรัฐบาลที่ออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนี้มี ส่งผลให้กับเศรษฐกิจบ้านเมืองอย่างไรบ้างครับผม
ก็ ผมคิดว่าความที่มี มาตรการเยียวยาหรือกระตุ้นที่ ค่อนข้างที่จะทั่วไปในช่วงแรกๆอันนั้นเป็นความจำเป็นนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการ target หรือเฉพาะเจาะจงมากขึ้นนะครับมาตรการเยียวยาก็มีกลุ่มต่างๆที่หลากหลาย นะครับเยียวยาเราไม่ทิ้งกันอันนั้นคือกลุ่มอาชีพอิสระ กลุ่มที่ผ่าน ประกันสังคม กลุ่มเกษตรกรนะครับอันนี้คือความ ดูแลในทุกๆกลุ่มและตอนหลังมีกลุ่มเปราะบางนะครับคนพิการ ผู้ชราถูกไหมครับและตอนหลังความจำกัดของ ทรัพยากรของทางรัฐเนี่ย ก็จะเป็นมาตรการที่ ดูการฟื้นตัวของแต่ละกลุ่มมากขึ้นด้วยอย่างเช่นเราเที่ยวด้วยกันก็จะไปดูแลกลุ่มที่ทางด้านท่องเที่ยวถูกไหมครับ หรือช็อปดีมีคืนอันนี้ก็เป็นการกระตุ้นให้กับ คนที่มีกำลังซื้อนะครับหรือคนละครึ่งนะครับคนละครึ่งก็เป็นอะไรที่ จะทำยังไงที่จะให้มีการใช้จ่ายจริงนะครับแล้วก็สามารถที่จะดึงเงินของคนที่พอมีออกมาใช้จ่ายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นความหลากหลายของมาตรการแล้วมีอย่างต่อเนื่องอันนั้นผมคิดว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้เศรษฐกิจที่อาจจะยังมีความไม่แน่นอนว่าจะจบอย่างไรหรือจะนานแค่ไหนเนี่ยเป็นไปอย่างต่อเนื่องอาจจะเป็นลักษณะของการประคับประคองหรือเป็นการฟื้นฟูหรือเป็นการช่วย กระตุ้นด้วยนะครับ มีผลแน่นอนเช่นครับ